เสนอเกี่ยวกับผู้ติดเสื้อใหม่จํานวนสองคนในมือนี้ขอเสครับสวัสดีขอบใจท่านห้างรัฐมนตรีสวาสดีบรรดาท่านผู้ไม่พี่น้องผดับถือเหล่าแฟนข้าพเจ้าขออนุญาตรายงานข้อมูลการติดเสื้อของคนเจ็บสองคนที่เฮากรวดพบในเมือนี้นี้เนาะผู้ท่าอิทธิในแมนเป็นเพจยิ่งอัญญาซ่าหาปีสัรศาตร์เล่าอาชีพนักศึกษา ปัจจุบันมันอยู่บ้านพุนสว่างเมืองจันทบุรีนครหลวปฐมจันท์อ่าภูเกยวบ่มีประวัติพยาธิประจําตัวเป็นผู้ที่มีความแข็งแกร่งเนาะและมาฮอดอ่าวันนี้เนาะภูเกียวมีอาการแล้วมากวน้องเฮาเนาะภูเกียวมันมีอาการไข้ไออิดเมื่อยแล้วก็ท้องท้องเนาะประวัติการติดเชื้อของภูเก็ยวนี่แม่นอ่าค่อนข้างอ่ายาีเนาะเพราะว่าภูเกี็ตมันติดเชื้อจาก คนไทยที่รักหลอกเขามา,าปฏิถิเขาพกเฮาแล้วมาติดไซบูเกียวเนาะประวัติการาเดินทางของคนไทยม็นคนไทยสองคนมันได้ขามขามนําแบบพิษก้หนไม้และเนะาะมาทางสวรรค์เขตแล้วเมื่อมาหอดสวรรค์เขตเราได้พ oh am, ักอยู่วงแหมซ้ายไม้สองแ่งสวรรค์เขตฮัทแล้วก็มีอีกคนเล่าคนหนึง่งเ,เป็นเอือยหักขงผูที่ติดเสื้อนี้ได้ามาหับเอาสาวก็ไปลิน แต่ลโอเคอยู่สวรรค์นนเขตนั้นซึ่งว่าบรชื่อฮาร์ดอันนี้นะ,ะจนมาหอดจนมาหอดเศร้าโมงสามชิฟจิงได้ขึ้นรถอยู่สวรรค์นนเขตมาราครอนเราเป็นจันรเราพูกแก้วนี่ยมันขี่รถเมย์เนาะอันนี้แม่งแม่งความเสี่ยงข,ของเขาย่างเอาข้อมูลละเอียดว่ารถเมย์เที่ยวไดเนาะละก็เละที่เท่าวไดเนาะเราจะแจ้งให้ตือนเพราะว่าแต่ว่าเวลารถแปดเาโมงสามชิฟนาทีเนาะมันเป็นเที่ยวกลางคืนท่านเนาะฉะนั้นเมืม่อมาหอด เรียงจัน,นทร์วี่เจ็ดนี่มันมาหอดเวียงจันแมนฮามุ 40, ะมะกสี่สิบเนาะแล้วพวกเกราก็ไปอลองเพลงหรือว่าไปเล่นอยู่คาราโอเกะแหละเนาะคาราโอเกะแปดหนึ่งหนึ่งแปดเนาะตั้งอยู่บ้านหา้องไก่แกเมืองจันทบ,บรุรีฮะหลังจากนั้นเราก็ได้ไปพักอยู่องังแฮมเจียงสองเนาะขึ้นก้าวบ,บ้านชิบุลเทือกเมืองจันทบุรีนครลำพียงจันท์เนาะเมื่อมาหอดวันที่แปดเมษาทรงวัชเอ็ดตอนแรก เป็นผู้ติดเสื้ออยู่ห้องมองมิตาเผ่าเนี่มันได้ไปหับเอา3คนนะเนาะเพราะว่าสองคนขามาได่ไทยและมีผู้หนึ่งเพืนผู้หญิงกันไปหับเอาและก็เดินทางมาห่วมกันนันไปกินเขายาอาหารฟันนี่แปดเก่าเนาะซึนบาอ่าอยูอบ่บ้านอัาศวร์เมืองไซทานนี่นครโงเมงจันเนาะและเมื่อหอดวันที่เก่าเมษาสองพันสา2เอ็ดเวลาสิบหาโมงหาสิบหกโมงู้เกี่ยวได ไปทั้งสามทั้งสามทั้งสี่คนนันะ่นแหละเนาะมีผู้ติดเชื้อนี่แล้วก็อีกสามคนคนระับแมนได้ไปวัดชีเมืองเนาะแต่หลังจากนั้นก็กลับมา,าโฮงแฮมทีมสองเนาะแล้วันที่เวลาสิบเจ็ดโมงฮาสิบแปดโมงสามสิบภูกเก็ตไปรเปร,รียนภาษาอังกฤษเนาะอยู่เวียงจันทร์คอลเลจเนาะซึ่งบอลตะเรียนร่วมกันกับที่หาขนมาหลายเนาะอันนี้เนาะแล้วเมื่อมาหอดวันที่เวลาส่าวโมง ของมันที่เก่าผู้เกี่ยวได้ทั้งหับทั้งสามอีกคนนี่อยู่ห้องแฮมเชียงสองมากินเข่าอยู่หารอาหารฝันนีอีกแสดงไปไปหารอาหารฝันนีสองครั้งแล้วครับใส่เวลาอยู่น้ากันแต่30โมง3จิตจนหอดเที่ยงคืนแต่ได้ไปส่งทั้งสามคนอ่าอ่าอยู่ห้องแฮมต่อมาก็บฮูว่าทั้งสังคมไปใส่เนาะหมายเขาว่าผู้ที่มาแต่ไทยแล้วก็อีกคนสวัสด์คนหนึ่งนี่มาอ่ามา มาห่วมกันไปหลินไปเที่ยวน้ากันกันตั้งปุติิเสืออยู่ห้องหมอนี้แล้วหลังจากวันที่เกาไปนี่แมันมันเขาใจโบฮูว่าคนไทยอะไรอีกคู่นึงเป็นผู้หญิงคนสวรรค์เขตไปไซน์เนาะเพราะว่าบริภพบกันหลังจากวันที่วันที่เกามามาพอวันที่สิบนี่มันปุติเสือแมันบริภพบสามคนเลยเนาะมาหอดวันที่สิบเอ็ดตอนเสอบผูกเกี่ยวโบฮูวาสามคนไปไสและตอน กลางเดิมทั้งสามคนแมนไปบอตขับผูกเกียวโบไดไปนําแต่ว่าสามคนที่เป็นคนไทยสองคนแล้วก็คนลาวไปบอตขับพราะว่าทรงหูบมาให้เบิง้งเนาะตามผูเกียวรายงานเนาะ,นะจนหอดเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 18, สิบเอ็ดเมษาสองพันสิบเอ็ดภูเกียวโบไดไปนําทั้งสามเนาะแต่มากระทรงหูบมาอาธิบายเนาะจนหอดวัน,นวกกวที่ 12, สิบสองเมษาตอนเสาร์กับโบไดพบทั้งสามคนเลยผูกติดเสื้อ เพราะว่าผู้ทั้ง3คนจะไปใส่อันนี้ไม่มีความเสี่ยงว่าเฮายัางบ่ทันได้อ่าการเดินทางประวัติการเดินทางของสามคนหลังจากวันที่เก่ามานี่เนาะเพราะว่า3คนนั้นไปใส่อันนี้เฮายัางบ่ฮู้เวลา13:00นมโผู้เกียวได้ไปอ่าหับทั้ง3คนอยู่โรงแรมโรงแรมเตียง2แต่ว่าหมู่ของเอื้อยหกักอีก1คนบ่ได้ไปย้อนว่าบ่สบายเนาะมาขวามาหัวหอที่ที่เก่าที่10ที่11นี่บ่ได้เจอกันหัวอมที่12เราไปหับอยู่โรงแรมเตียง2อีกเนาะ แต่ว่ามูอีกูนนึงมันบดไปไปนํำอน่าแต่ว่าบลอยเวลาสิบหาโมง้าสิบหกโมงได้พาทั้งสามคนไปนวดอยู่หา่านหานนวดหนึ่งหนึ่งนง่น้องบอดเวลาสิบโมงเชาน้สิง่สางาะหนนวดพาก,กันไนก่โอกยู่คามน้ำมันซีบนเฮือกแล้วใส่เวลาอยู่ประมาณหนึ่งสิโมงหลังจากนั้นก็ ก็ส่งเอ๋ยหักแหลมูของเราไปนอนน้องแฮมเนาะเวลาเช้าเอ็ดโมงสามชิฟภูเก็ตได้ไปหักเอ๋ยหักยูแฮมเชียงสองและทั้งสองคนได้ไปกินจีปลาหมึกอยู่แคมท่างถุงกันข้ามนานาดับเพิ่งนะเนาะเวลานาตัวหนย่งตาใส่เวลาหนึ่งชั่วโมงคือกันอีกสองคนแมนโบได้ไปนั่ย้อนย้อนบสบายคือชิแมนเลอร์มีอาการละสองคนนะวันที่สิบสามนี่าสองพันสิบเอ็ด กูเกิลได้เจอกันบอได้เจอกันอีกเลยย้อนว่าเอื่อยหักทั้งสองบอสบายแต่มีอาการไข้อิ่มเหอยเนาะก็ที่ว่าบอได้เจอกันวันที่13 14อ่ากำบอได้เจอกันที่ไปส่งทั้งแล้วออกจากห้องวิธีอะไรที่ลดใกล้นาใกล้นาบันมากนาแล้วขึ้นเพื่อตาบอประเทศไทยเนาะ เช่นในเึ็นบัวเข้าไปสักหน่อกระดับไปสักหนเวลาห้องชิดตอนเศ้าทุจะรั้งทรศัพท์เาไปหาบาทั้งคนกับประเทศไทยไม่เสือ่อเนาะราสิบโมงพองไงมาหาผูกเกลยียวเยู่เพื่อนแต่ว่าผูกเกลยียวบอดเลยเกี่ยวก็ใส่ปิดปากดังอยู่ห่างกันใส่เวลาบดลนและอีกอย่างหนึ่งผูกเกลยียวก็หูซึบบอดสบายผิดปกติ แม่ก็หักที่หางเนาะแล้วก็ไเด็เข้าใกล้ผู้เกลียวเนาะมาหอดาสิบหกโมงผู้เกลียวเดินทางไปกวดอยู่ห้องหมอเล่าเวียดเนอะแล้วก็มีอาการไข้อิดเมื่อยตกท้องแล้วท่านหมอก็ให้ยาจำนวนหนึ่งครับเมื่อก่อนจบุหี่เนอะวันที่ไปเดินทางไปวันที่สิบสามเมื่อไร สิบห้าสามสิบเกียวรู้สึกมีอาการมันเล็กน้อยจริงกวดอยู่งห้องมอมีตะภาพเกี่ยวยางและแดยยงเกี่ยวคนออกอเวลาสกาวห้าสิบว่าผู้ที่เสือ่อมคือวิจารณ์ปัจจุบ,บันผู้เกี่ยวแมนนอนติดตามเป็นปวอยู่งห้องมอมีตะภาพแสดงว่า,าวัดผู้เกี่ยวนี่ถือว่าไปหลายบอลน,นั่นแหละเราไมีความเสี่ยงหลายบอลกระัน,าานจะเห็นว่ามันอ่าโบแม,มนทลเละเราะกันเดียวแล้วคนไทยที่เดินทางเข้ามากจักไปใส่อันนี้แสดงว่าห้องนี้ ทั้งหลายเนาะทังมาจะสัมปันธ์และเข้าไปพันใจเสียงบพันธ์สนั่นเราเอาสิบ่าบรรดาทันทีที่เขาจะไปมันมีความเสี่ยงหมดพันธ์ละแมนชุดสำคัญหนึ่งแบบนี้ใสเวลาที่แปดมีสิบแล้วก็อ่าบ้าเก็บแบบนี้เนาะแต่ว่าวันที่เจ็ดกับวันเดียวกันหันต่อก็ได้ไปกินกับเปียกถูกใส่เวลาเป็นสมองอยู่อ่าอยู่ หันเขาเปียก์ครัเนาะแล้วก็ังฟันนี้ไปวันที่ที่สองเนาะเราบรรดาทานที่อยู่ในกลุ่มมีความเสี่ยงแล้วก็วันที่เก่ากับไปเคียนภาษาอังกฤษวันที่สิบสองเราไปหันน้องบอลแล้วก็วันที่สิบเอ็ดนี่อ่าก็ไปรถขับเนาะซึ่งวันสถานที่ดังเก่าผมบรรดาทานไปในช่วงนั้นคิดว่ามีความเสี่ยงแล้ควรจะติดตามตนเองเนาะว่ามีอาการยังบอลแล้วก็เหยียมากวดนั่นแหละ เพราะอาจารยจะแจกมาทั้งสายด่วนหนึ่งหกหาหนึ่งหกข้อห้าเนาะบรรดาลทานถูอศึกว่าบรรดาลทานมีความเสี่ยงในกล่าวฮะเนาะว่าทางสายด่วนเขาจะมีคําแนะนําให้บรรดาลทานเนาะอันนี้แมนเฉพาะกรณีที่หาสิบเก้าเนาะซึ่งว่าเป็นกรณีที่ผมเขาเป็นห่วงหลายผู้เกี่ยวอาชีพนี้เกี่ยไปหลายหลายเนาะคอมเมนท์เพนอายุสิบแปดปี สารสาดล่าอาศีแม่เฮื่อนปัจจุบันแมนอยู่บ้านหน้าซ่อนเรื่องหน้าไยทองนะคนรหลวงเองจันผูกเกีียวแมนามาจากกรุงเทพประเทศไทยเนาะเราลัาลากขามมากนะผิดกฎหมายเนาะตามด่า,ดานาาขามร้อยซึ่งว่า,าบทถือระเบียบแะไรนะเนาะผูกเกีียวกับมมีพนันประจำตัวและเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงดี แต่ว่าปูกีเยวมีอาการไอแต่ไม่ไข้ประมาณตอวันที่1ินเสซา20นาฬิกาปูกี้อามีการไข่จะไอแหงไปแล้วที่15-17นิสซาปูกิเอาก็บนเดินทา,า,างไปส่ยังอยู่เดินที่18บบน,นิสซาเวลา10.30โมงเูก,กิเอาบถแท็กซี่ าจากกรุงเทพมาฮหา,หา,หามค่ายแล้วนี่แล้วโบหูว่ามาหอดจักโมงมีคนไทยที่อตผูคขับเพื่อมาทรงอยู่ฟังเล่าและมีคน,นมาโหมาสรงอยู่แถวๆเนาะมาหอดวันทีเก่าของเดือนไปรับใสโมงเสาร์ผูกเกวไดขามเพื่อหน่อยมาหอดฟังล่าอยู่เขตเก่าเลียวเมืองซีโคดหลังจากนั้นก็ขับรถ เขาขึ้นรถคนใดเนาะมีรถคนใดมาหาปุกเกียวปุกเกียวในั่งทั้งขางของซุฟเฟอร์รถแะไรเนาะแล้วก็ใส่ผ้าปิดปากดังเนาะมาหอดฟังเล่าแล้วปูกเกียวก็กบาดกระบานเนาะปูกเกียวก,ก็มีอาการกา่างเก่าเนาะ,ะ,ะซึ่งไในลมก็มประมาณสิบีแต่ปูกเกียว ทางจับแถวทางรถตุ๊กๆก็ไปกวดอยู่ซุกเสรินห้องหม้อมาอสดเนาะแล้วาทางห้องหม้อมาสดก็คือว่ากลุ่มที่มีความเสี่ยงก็ได้นําไปกวดอยู่ห้องหม้อมิตรภาพเวลาชีเวตโม่บอกแกเรื่องจ้างรถตุ๊กๆจากห้องหมออมอสดไปหาห้องหม้อมิตรภาพเนีย่ยเราเก็บแล้ว เดินบบสดียวมีกลุ่มสัญตัวน้อขอมุกเจมเอต่อสิบในบุทำได้หนึ่งคนจะมาทำหมโซท่ากับรถตุ๊ก เคียงมีทีแที่มีกี่ยวกับประดทางกาอด้านการมือดก็มีความเจี๊ยบแบ เพื่ออะไรจากบะในการป้องกันคุ้มในแง่การระบาดของโควิด -19 ประเทศของติดเชื้อผู้เช่าอยู่ประเทศในเวลานี้มันเพิ่มขึ้นอย่างว่องไวในเดือนเมษนายนนี้ซึ่ามีเดือีเจกระจายไป จุบันมันมีแข็งแรเรีสพอร์ะเป็นเรน่อความยุ่งยากที่คณะรัฐเนตรบจะเอาข้อมมลของผู้สัมัครใจเชินผู้ติดเชื้อมากวดหาเชื้อและจำกัดบริเวณเพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดไปสต้นคือดังท่านหัวหน้าสูย์วิเคราะห์ระบาดวิทยาได้ชีแจไปแล้วเห็นย้อนว่า มีแหงงานลาวเดินทางกลับคืนมาประเทศเท่านี้จากประเทศที่มีการระบาดส่วนอย่างพ่วงขอนจานวนหลายลนำเอาเสื้อสมน,นี้นมัดเข้าเมือนโดยผ่านด่านแล้วไปเคลนไปสังคมปติอยู่หลายแก่งหลายสถานที่ ี่มีมวลสูขเข้าจำนวนอะไรท,ที่สามผู้ติดเชื้อเสื่องอัมหรือเปืรเผยการก้นอนที่จะมีอาการแสดงอะการกุกจะยังย่าพบเสื่ออันนี้เป็นปรายสำคัญที่ทพบพในปัจจุบันนี้ในจำนวน10คนนี้ กาคน,น,นมาจากประเทศไกลเคียงเหานี้ในนั้นเลยมันสีคนนั้นมันเข้ามาเอาถือด่านทางจังเป็นสภาพการไม่ภายในสองอาทิตย์ทำอิดของเดือนเมษานการติดเสื้อเพิ่มขึ้นอย่างวงไวกจายไปหลายแขวงและผู้ติดเสื้อหันยากที่จะนำพบผู้ไก้ ที่จะสัมผัสเชียอเอาจะเสือ้อมเสื่อหายต่ออันนี้มันเป็นปัญหาที่สำคัญในปัจจุบ,บันนี้อีกสิ่งหนึ่งก็คือการประเมินความมีความเสี่ยงสูงที่จะแพร่เชื้อยในส่วนของพวกเราโดยเฉพาะดุนลนครหลวงเย่างจันท์อยู่แขวงสวรรค์เขตแขวง,งเพิ่มมีควบคบุมและเพิ่มมีเพิ่มทวีการควบคุมการระบาด เพิ่มการสนัฉะนั้นจึงเหตห้องถึงคณะสภกิจขันทองถิ่ตเอาเพิ่มทวีการเปิดสร้างแนะนำในการนำคณะสภกขันตไปทนสมงยปีนั้นและคำสั่งการของนายกรัฐมนตรีวันนี้ กันว่าอันที่หนึงการการมีการกวดการตัดินตเนี่ยมผูรอบนี้ที่ว่าปุมีผู้ลักรอบเข้ามาต้องนำไปจำกัดบริเวณและกวดวิเคราะห์หาเสื้อปัญากูวิ1ิ 19. บเก้าโเล็ดลอดไปเคลื่อนไหวอยู่ในสังคมก่อนจะกวดยังยืนหาเสื้อปัญากูวิดิ9 ขอให้พ่อแม่ประชนบรรดาผ่าครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนมิตรสหายของบุคคลดังกล่าวนั้นให้เป็นหูเป็นตาช่วยเจ้าหน้าที่และอำนาจการปกครอ,องท้องถิ่นหรือว่ายังมีท่านใดที่ยังสงสัยบุคคลใดที่ได้ไปพบปะกับกลุ่มคนที่ลักเข้าเมืองมาจากประเทศเพื่อนบ้านที่มีการระบาดในระยะบุญปีไม่เล่านี้ก็ขอให้จริงใจให้ข้อมูลแล้วก็มาเสนอตัว เพื่อกวดวิเคราะห์หาเสื้อปัญญาตควิดสุบเ้าโดยบุเสียขาอันที่สองเป็นเสนอให้สถานที่บริการการแพทย์หรือว่าห้องหมอแต่ละขั้นนั้นต้องได้เพิ่มทวีการเฝ้าระวังคนเจ็บที่มีอาการไข้